สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่อง จงมีความเชื่อมิใช่ความกลัว ข้อท่องจำ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานวิญญาณแห่งความกลัวให้แก่พวกเรา แต่แห่งฤทธิเดช และแห่งความรัก และแห่งความคิดที่ปกติดี สอง ทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด อ่านสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ ห้าถึงหก อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี มาระโก แปดถึงเก้า เนื้อหา หากท่านได้มอบชีวิตของท่านให้กับพระเยซูแล้ว ท่านก็ไม่ควรกลัวสิ่งใด เพราะท่านเองจะได้เริ่มอาศัยอยู่ในที่ลับของพระองค์ผู้สูงสุด ซึ่งท่านมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับการคุ้มครองจากพระองค์ ไม่มีความกลัวใดๆเกิดขึ้นในตัวมนุษย์ จนกว่าเขาจะยอมให้มารนั้นได้เข้ามา นั่นคือตอนที่มารชักจูงอดัมและเอวา ให้ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และความกลัวก็ได้เข้ามาหลังจากที่อดัมและเอวาได้ทำบาป พวกเขาต้องซ่อนตัวไว้ในเมื่อได้ยินว่าพระเจ้าได้ทรงเสด็จมา เพื่อพระเจ้าทรงเรียก อดัมกล่าวว่าเขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า และเขาก็กลัว ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบ ความกลัวเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความเชื่อ ในขณะที่ความเชื่อหมายความว่าท่านเชื่อพระเจ้า แต่ความกลัวหมายความว่าท่านเชื่อมาร กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้าท่านไม่มีความเชื่อนั้น แสดงว่าท่านมีความกลัว ความกลัวเป็นของลูกของมาร อย่างไรก็ตามเมื่อท่านได้ข้ามจากฝั่งมารไปยังฝั่งของพระเจ้าแล้วนั้น ท่านจะไม่มีความกลัวอีกต่อไป เนื่องจากความกลัวมาจากความมืด และเนื่องจากพระเยซูทรงเป็นความสว่าง พระองค์ทรงปัดเป่าความมืดทุกรูปแบบ เมื่อพระเยซูได้เข้ามาในชีวิตของท่าน แทนที่จะกลัว พระองค์ประทานวิญญาณแห่งความรัก พลังความยินดี และจิตใจที่ดีให้กับคุณ โรมบทที่แปดข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าพูดว่า ด้วยว่าทุกคนที่ถูกนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้า คนเหล่านั้นก็เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เพราะว่าพวกท่านไม่ได้รับวิญญาณแห่งการเป็นทาส อีกซึ่งนำไปสู่ความกลัว แต่พวกท่านได้รับพระวิญญาณแห่งการทรงรับเป็นบุตร ซึ่งโดยพระวิญญาณนี้ พวกเราร้องกับอับบาคือพระบิดา บุตรทั้งหลายของพระเจ้าจะได้รับการทรงนำทางโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูทรงสัญญาณว่าจะให้บุตรธิดาของพระองค์ทุก ท่าน ได้รับ พลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อไม่ให้เกิดความกลัว ถ้าท่านเป็นลูกของพระเจ้า ท่านต้องไม่มีความกลัว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระเจ้าทรงกำหนดเส้นแบ่งระหว่างผู้ที่รับใช้พระองค์ด้วยจิตใจที่แท้จริง กับผู้ที่ปฏิเสธมาเสมอ พระองค์จะทรงประทานบำเหน็จรางวัลให้กับทุกคน ตามผลงานของพวกเขา หากท่านเป็นคนชอบธรรม พระองค์จะต้องตอบแทนท่าน เพื่อที่ท่านจะยังคงอยู่เช่นนั้น หากท่านอยู่ในความบาป พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ท่านได้ละทิ้งความชั่วร้าย และเข้าร่วมครอบครัวที่ชอบธรรมของพระเจ้าเสีย สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด กล่าวว่า พระเยโฮวาจะทรงพิทักษ์รักษาท่าน ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง พระองค์จะทรงสงวนชีวิตของท่านไว้ ด้วยพระสัญญาที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้นั้น ไม่มีเหตุใดเลยที่ต้องทำให้ท่านกลัว ในฐานะที่ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า สิ่งใดที่ทำให้ท่านต้องตื่นตระหนก พระเจ้าจะทรงทำลายมันในชีวิตของท่าน และครอบครัวของท่าน ในนามของพระเยซูคริสต์ จงอย่ากลัว พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเราทั้งหลาย เป็นความชั่วร้ายที่พร้อมอยู่ในความยากลำบาก สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่ง หัวข้อประเด็นสำคัญ จงตรวจสอบชีวิตของท่าน และอธิษฐานอย่างขมักเขม้นต่อสิ่งใดๆก็ตาม ที่นำมาซึ่งความกลัว ความตื่นตระหนก และความวิตกกังวลทั้งหลาย ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียน สบ อี เอ อาเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า